สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้อาจารย์จะวางสูตรเด่นบนนะคะ จะได้เอ่อจบจบไปในแนวทางของเด่นนะคะ จากหลากหลายสูตรเลย อ่ะเดี๋ยวเด่นบนเดี๋ยวอาจารย์แนบเอ่อชุด เขียนสูตรงวดสุดท้ายไว้ให้นะคะ ก็คือเลขวิ่งบนนะคะ ของชุดเงินล้านให้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของเด่นบน ดูทางเลขไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือมันสามารถมาซ้ำตัวเลขกันได้นะคะ อย่างเงี้ย เก้าแปดห้าเจ็ด อันนี้ไม่มีตัวซ้ำนะ ออก เก้าเจ็ดเก้า นี่ มาสามตัวเลย สูตร สูตรเดียวนี่แหละ ต่อไปนะคะ งวดที่สองเนี่ย หกหกแปดสอง ออก ศูนย์หกสาม เข้าที่เลขหก แล้วก็ หกเก้าสี่ห้า นะ หกศูนย์สาม เข้าที่เลขหก หกสามสองเก้า ออก หกสองหก เข้าเลขหก แล้วก็เลขสองด้วยนะคะ งวดที่สี่นี่ก็สาม หกสองหกเลย สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่บางครั้งหลุดแล้วจะเข้านะคะท่านผู้ชม มี มีหลุดติดกันสองครั้งเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะหลุดครั้งเดียวแล้วเข้า แปดแปดสี่ แปดแปดสี่หก ใช่ไหม เลขซ้ำค่ะ เลขแปดก็มี สี่แปดหนึ่งเนาะ เข้าที่เลขสี่ด้วย ต่อมาฮะ สองเก้าศูนย์หนึ่ง ออกห้าเก้า เลขเก้านะ ห้าเก้าแปด ต่อมานะคะ สี่เจ็ดแปดหนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่งหก เลขหนึ่งนะ สองเจ็ดหกเก้า หกเก้า หกเก้าศูนย์ ก็หกเก้า ดูตามอาจารย์มาเรื่อยๆนะ แล้วก็ ห้าเก้าสามสี่ ออกห้าเก้าสาม เนี่ย สูตรเดียวนะคะ เอฟ ซี บางครั้งมาสามตัวเลย สักงวดหนึ่งสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะแบบ ห้าเก้าสาม นี่ก็ได้นะคะ แบบนี้ ต่อมา สี่แปดสองหก เราออก ห้า ห้าศูนย์สี่ มาที่เลขสี่ แล้วก็ ห้าสี่สามเก้า ออก ห้าศูนย์สาม ห้าสาม ต่อไปงวดที่สิบสอง ห้าสามหนึ่งแปดออกสามสามหก ที่เลขสาม แล้วก็งวดที่สิบสามนะคะหกเก้าสี่ห้าศูนย์สี่หนึ่งนะมาเลขสี่ อาจารย์จะให้ดูทางเลขของมีทรัพย์นะมีทรัพย์ก็คืออย่างเงี้ยงวดที่สิบสี่ใช่ไหม คำนวณมาได้สี่ห้าสี่เก้าตัวซ้ำที่เป็นเลขสี่นะแล้วก็มีมีก็คือมีห้าสี่เก้ามีอยู่แค่สามตัวออกมาที่แปดหกเจ็ดแบบเนี้ยนะคะ เวลามันหลุดนะคะ เอฟ ซี นี่คือหลุด หลุดงวดที่หนึ่งนะคะ แล้วงวดต่อมามันก็กลับมาเข้าอีก มันก็ยังคงเป็นสูตรได้อยู่นะสี่สามศูนย์เจ็ดออกหกศูนย์หก สิบหกใช่ไหม หกหกแปดสองออกหกหกสองเลย มันอาจารย์ก็ว่าสูตรนี้เดินดีนะถึงแม้จะมีการหลุด สองแปดแปดศูนย์นะ ออกหกหกห้าใช่ไหมเบิ้ล ฝั่งนี้ก็ซ้ำฝั่งนี้ก็เบิ้ลนะตัวสูตรก็เลยหลุดไปเลย อันนี้ก็สองหนึ่งสี่สามออกเก้าหกสอง เข้าบ้างหลุดบ้างก็ลุ้นกันไปว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะอันนี้มันจะเป็นจังหวะแบบ เข้าหลุดเข้าอะไรแบบนี้นะคะช่วงแรกๆเนี่ยช่วงตั้งแต่งวดที่สิบสี่มาถึงงวดที่สิบเก้าเลย ก็คำนวณมาห้าแปดหนึ่งสามนะ เห็นไหมเวลามันจะหลุดนะท่านผู้ชม หลุดเป็นระยะระยะเลยแล้วตั้งแต่งวดเนี่ยงวดที่ยี่สิบนะจนถึงงวดที่ยี่สิบแปดเลยไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมดูต่อ ตัวคำนวณเนาะสี่แปดศูนย์สองออกสองสองหนึ่งมาที่เลขสอง เนี่ยหลุดแล้วเข้านะ หลุดแล้วเข้าถึงจะหลุดแล้วก็เข้าหลุดแล้วก็เข้า อาจารย์คิดว่างวดนี้น่าจะเข้านะ สี่สามศูนย์เจ็ดออกแปดสี่สาม สี่สาม สองเจ็ดหกเก้านะ แปดหกสามเลขหก สี่เก้าสองสามออกสองศูนย์เก้านะคะเลขเก้า เอาไป จดใส่สมุดตัวเองไว้ก็ได้นะคะ เวลาอาจารย์คำนวณให้จะคำนวณ จะคำนวณให้ไปแล้วก็บอกชื่อนะ เอส จี S G L J นะคะ S G S G J เนาะหนึ่งนะคะ สูตรนี้ มันทำไปแบบย้อนไปย้อนมาเวลาบวกนะคะ มันบางครั้งมันก็มาโดนเลขเดียวกัน อย่างเงี้ยมันอันนี้ไม่ซ้ำนะคะสองเก้าศูนย์หนึ่งออกเจ็ดเจ็ดเก้าอันนี้สี่ตัวเลย สี่ตัวนะสี่ตัว บางครั้งซ้ำบางครั้งไม่ซ้ำนะคะนี่ก็ถ้ายี่สิบสี่งวดนะ หลุดสามงวด ถ้าสถิตินะ หลุดหนึ่งนะ หลุดสอง หลุดสามเนี่ยยี่สิบสี่งวดหลุดสามงวด ต่อมานะคะ ดูฝั่งนี้ต่อ เนี่ยสี่หกหกไหมซ้ำนะคะ เลขหกหกแล้วก็ศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ต่อไปนะคะงวดที่ยี่สิบหกนะเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะออกสามเจ็ดเจ็ดบางทีซ้ำก็เดินนะคะ ตัวซ้ำๆนี่ชอบมาด้วย ก็ศึกษาแล้วดูไว้ก่อนศูนย์สี่แปดสี่นะคะ ออกแปดเก้าสี่ สามตัวนี้เลยเนาะ แล้วก็มาตัวเป็นตัวตัวซ้ำนะเลขสี่แล้วก็เลขแปดอ่ะแปดเก้าสี่ ยี่สิบแปด เจ็ดสามสามศูนย์นะ ก็เลขสามเลย ซ้ำเลขสามนะสองตัวเลย มาห้าหกสามนะเนี่ยแล้วมันจะมีจังหวะตรงนี้นะคะยี่สิบเก้ากับสามสิบเนี่ยสองงวดเลย ได้หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนาะ ออกมาที่หกแปดเจ็ดหลุดนะคะท่านผู้ชม อันนี้เขียนแล้วหลุดงวดที่สี่อ่าหลุดงวดที่สี่ ต่อมาอาจารย์ก็คำนวณต่อ สี่ห้าสี่เก้านะออกสองสองเจ็ด มีตรงนี้นะ จังหวะตรงนี้ลองดูก่อนนะคะ มันหลุดติดติดกันนะ หลุดงวดที่ห้านะคะ ต่อมา งวดที่สามสิบเอ็ดเลยอาจารย์ก็คำนวณตามปกติเหมือนเดิม สี่เก้าสองสาม ออกสามแปดแปด หลุดแล้วก็กลับมาใช้ มามาเข้าอีกนะคะสามแปดแปด สามสิบสอง หนึ่งหกสามเจ็ดนะออกสามศูนย์เก้าเลขสาม สามสิบสาม สามเก้าหนึ่งสองเนาะ ออกสามห้าสอง สามกับสองนี่เห็นไหมแล้วก็สามสิบสี่ แปดเจ็ดสองห้า ออกสามเก้าสอง เลขสอง สามสิบห้านะ สองหนึ่งสี่สามออกสองสี่หก อ่าท่านผู้ชมฮะบางทีมันเพลินๆมาเนาะ กะว่ามันจะเข้ายาวๆนะงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเลขมันชนด้วยอาจารย์ก็มั่นใจว่าจะต้องมีเลขหกแน่นอนเลยเนาะ หกศูนย์หกหกเลยค่ะเลขหกถึงสามตัวเลยเหมือนจะงวดที่ออกเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดแล้วออกสามเจ็ดเจ็ดเนี่ยฮะ ออกมาที่สามสองสี่มันหลุดนะคะเรามาลุ้นกันว่าสูตรนี้หลุดแล้วจะเข้าต่อไหม เออสูตรยอดเศรษฐีกับเศรษฐีเลขวิ่งนะชนกันที่เลขหกงวดงวดนี้ชนที่เลขสี่ใช่ไหม สี่ก็มาฮะ ชนทุกครั้งที่ชนนะจะเข้าทุกงวดเลยนะสำหรับเศรษฐีเลขวิ่งนะคะ กับยอดเศรษฐีเนาะชนงวดที่แล้วมันชนที่เลขหกนะคะท่านผู้ชมชนตัวนี้เลขหกเนี่ย สรุปแล้วมันจะมีโต๊ะที่อาจารย์จะให้ก็มีหกสาม หกสองแล้วก็หกสี่นี่แหละนะ สรุปแล้วหกเนี่ยตัวตัวสำคัญเลยไม่เดินนะคะท่านผู้ชมมาสาม สอง สี่ สองกับสี่เนี่ยเข้าอยู่แต่เลขสามมาแทนที่เลขหกที่อาจารย์ชอบอยู่เลยนะคะ อ่ะละทีนี้สำหรับงวดนี้ลองมาพิจารณาตัวเลขด้วยกันนะ อาจารย์ทำเหมือนเดิมนะคะแล้วเลขงวดนี้ไม่ซ้ำเลยงวดที่สามสิบเจ็ดนะ สามสิบเจ็ดงวดหลุดนะ หกครั้งหลุดมาหกงวด อ่ะ ปกติทั่วๆไปหลุดแล้วเข้าเลยเนาะเนี่ยแต่มีงวด งวดที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบหลุดสองครั้งติดกันดูซิว่าอันนี้ถ้าหลุดถ้าหลุดอีกนะงวดหน้าก็ต้องเข้านะคะแต่บางครั้งอาจจะเข้าเลยก็ได้เพราะตัวเลขมีตัวสวยอยู่นะคะห้าหกเจ็ดหนึ่งนะ มีตัวเลขที่ เอ่อถ้าชนในแนวทางของครบสองตัวบน เลขหนึ่งมีนะคะ เลขหกมีตรงสองตัวเนี่ยมี นะ ถ้าเป็นคู่โต๊ดก็มีสี่หกเจ็ดเก้านะก็มีเลขเจ็ดมีนะ มีอยู่ประมาณนี้ ทางเลขสวยก็มีแนวทางของเลขห้าเพราะฉะนั้นถ้าเลขสี่นะที่อาจารย์ชอบอยู่มาก็จับคู่โต๊ดได้นะรอผล อาจารย์คิดว่าน่าจะเข้านะใส่เครื่องหมายถูกรอไว้เลยว่าน่าจะเข้านะ คิดว่าน่าจะเข้าเลขที่ชอบก็มีเนี่ย หกกับเจ็ดเนี่ย ฝากช่องที่อาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่นี่คือมีดีนะคะ Channel วันนี้ถ้าเป็นตัววิ่งนะคะอาจารย์จะให้วิ่ง วิ่งสี่นะ วิ่งสี่ จะเอาสี่ไปจับเป็นคู่โต๊ดอมตะก็ยังไม่ทราบว่ามันจะเดินหรือไม่เลยเนาะเลขสี่ ความหมายคือสี่อาจจะมาแต่ว่าโต๊ดอมตะ จะเข้าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้แล้วกันถ้าโต๊ดถ้าเราเอามาจับสี่ตัวนี้นะสี่ที่เป็นเลขวิ่งที่อาจารย์จะให้เนี่ยมาจับกับสี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งนะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่หนึ่งนี่เลย สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่ง อ่า คู่ไหนจะเดินนะ ถ้าจะเป็นมีคู่โต๊ดนะจะมีสี่หกใช่ไหม สี่หกนะ แล้วก็สี่เจ็ด โต๊ด โต๊ดที่เป็นแบบโต๊ดสองสี่ตัวมาสองตัวก็จะมีตัวเลขนะ ตัวโต๊ดนะ ถ้ายืนสี่ก็จะมีสี่หก ซึ่งมีตัวชนแล้วตัวแรกสี่หกแล้วก็จะเป็น สี่เจ็ด สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า แล้วก็ ถ้าสี่สี่ตัวมันเองเบิ้ลเนาะสี่สี่ อ่ะลองดู เนี่ยมันจะมีคู่ชนนะ โต๊ดคู่ชนคือสี่หกกับสี่เจ็ดสองคู่นี้เลย ส่วนสี่เก้า แล้วก็สี่สี่ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะมันมีคู่ชนนะ สี่หกสี่เจ็ด สี่เก้าแล้วก็สี่สี่อันนี้คือ โต๊ดโต๊ดสองตัวนะ มันก็จะชนสี่หก สี่เจ็ด นี่แหละ หาอีกตัวหนึ่งมาใส่ในสี่หกสี่เจ็ดอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะมีมี เรียกอะไรมีลุ้นเนาะ นี่โต๊ดนะ มีลุ้นนะคู่สี่หกคู่สี่เจ็ดซึ่งชนกับโต๊ด โต๊ดสองตัวบนงวดที่แล้วได้สองสี่ห้าเจ็ดนะออกมาสามสองสี่ยังเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าคู่ท้ายก็ <coughs> ถ้าคู่ท้ายมันจะไม่มีคู่สี่เจ็ดนะมันจะมีคู่สี่หกแต่มันก็ระยะสี่ตัวเหมือนกันแล้วแปดงวดรวดเลยแล้วก็ไม่ทราบว่าจะเข้าหรือจะหลุดยังไงก็ลองพิจารณาตัวเลข ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงนะตรงนี้คือ เอ่อห้าสิบกว่างวดแล้วนะก็คืออันนี้คือแนวทางของสูตรเลขวิ่งเงินล้านนะคะ ชื่อสูตรมันก็คือ เลขวิ่งนะ สมัยก่อนอาจารย์จะให้วิ่งในสูตรนี้แหละ แต่ตอนนี้มาอาจารย์จะให้ไปวิ่งใน <coughs> สูตร เอ่อ สูตรอะไรล่ะ ของข้อมูลบนนะ รับเลขลับวงในนะ อันนี้เลขวิ่งเงินล้านนะ อันนี้คือชื่อสูตรนะ เลขวิ่งเงินล้านนี่ค่ะ อาจารย์คำนวณมาถึงตรงนี้ก็คือ หกสิบเอ็ด งวดแล้วนะคะ เมื่อที่แล้ว หกศูนย์ห้าศูนย์นะ หกศูนย์ห้าศูนย์ มีตัวซ้ำนะคะท่านผู้ชม ออก สามสองสี่ แล้วข้างล่างออก สองหก มันเข้าที่ล่าง สองงวดติดแล้ว งวดนี้จะเป็น ห้าหกหกหนึ่ง นะ ของเลขวิ่งเงินล้านเนี่ย ห้าหกหกหนึ่ง อ่ะ หกสี่เจ็ด ไหม หรือว่าจะเป็น เจ็ดสี่หก นะคะท่านผู้ชม ถ้าถ้ามาบนนะ เพราะว่ามันจะสลับเลยเห็นไหม เนี่ย ตอนแรกมันก็เข้าดีนะ เข้าบน นี่ค่ะ แปดเก้าสี่ เนี่ยเข้าสี่ ห้าหกสาม เข้าหก หนึ่งเก้าหกศูนย์ นี่หกแปดเจ็ด นะ เข้าที่หก เอาดูเฉพาะบนนะ แล้วก็สี่ห้าเนี่ย มันหลุดใช่ไหม แล้วพอมาวางอีกก็เข้าบน ต่อมาหลุดใช่ไหม ไปลงล่างเลย แปดเจ็ดสองตัวนี้แหละ มันจะเป็นเข้าหลุด เข้าหลุด เข้า แล้วงวดที่แล้วหลุด งวดนี้เข้านะคะ สองหนึ่งสองสาม ออกสองสี่หกนี่เข้า แล้วหกศูนย์หกห้า หกศูนย์ห้าศูนย์นี่ออกสามสองสี่นี่หลุดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ใส่ตรงไอ้บนหลุดไว้ให้ จะได้เด่นเด่นนะ เนี่ยหลุด เนี่ยมันจะหลุดแบบนี้ นี่เฉพาะบนนะ มันจะเข้าหลุดเข้าไม่เข้าหลุดนะ แบบเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้างวดนี้อาจจะเป็นการเข้านะ เข้าอาจจะเป็นแนวทางของเลขหกตัวนี้ก็ได้เนาะ เลขหกที่อาจารย์ติ๊กไว้นี่ นี่เห็นไหม อันนี้คือชื่อสูตรนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนี่ หกสิบเอ็ด งวดแล้วนะ หลังๆมามันสลับไปสลับมานะ อาจารย์ก็เลยคิดว่ามันน่าจะอาจจะจังหวะเข้า ถ้าจังหวะเข้าเลขที่สวยก็ ก็มีแค่ห้ากับหกเนาะ ห้าหกนะ อาจจะจับแบบนี้ก็ได้เนาะ อาจจะจับเป็น เออ ถ้าสองตัว ถ้าคู่โต๊ดแบบหกหลักจับชนกันมันเข้าอาจจะเป็น หกใช่ไหม หกสี่เจ็ดนะ หก หกสี่เจ็ด อ่ะ แบบนี้ก็ได้ แล้วหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันด้วยนะ หกสี่เจ็ด ตัวนี้ก็ได้ หรือจะเป็น เจ็ด สี่หกเนาะ เก็บไว้อย่างนี้แล้วกัน หรือจะเป็นเจ็ด สี่หก อ่า แล้วแต่คนชอบเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ คร่าวๆนะ ถ้าเป็นหวยพวงมันก็จะมี สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ด แล้วก็มีเก้ามีห้านะคะ สี่หกเจ็ด แล้วมีเก้ามีห้า แต่ถ้าเราเล็งแบบเมื่อกี้นี่นะ เลขหกก็สวยใช่ไหม เลขหกก็สวย เลขเจ็ดก็สวย สวยนะคะ แล้วก็แนวทางของเลขสี่นะ ที่เป็นตัวเลขวิ่งนะคะ วิ่ง แล้วสามตัวบนสองสูตรชนกันที่สี่นะ แล้วเลขวิ่ง อาจารย์ก็ชอบตัวนี้แหละ เลขสี่สำหรับงวดนี้เนาะ ขอให้มาแล้วกันเลขสี่นะคะ เดี๋ยวจะลดหน้าจอทุกท่านได้แคปไว้ก่อน ดูนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะ อาจารย์วางให้เลย หลายๆสูตร หลายๆตัว หลายๆงวด เนื่องจากให้ดูว่ามัน โอ้โห เนี่ย ลักษณะมันเป็นแบบนี้ อยู่ดีๆจะตัดให้ดูแค่ประมาณแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่เนี่ย แล้วแต่ความขยันของคนทำสูตรนะคะ คนทำช่อง ก็มีอะไรก็อยากให้เห็นทั้งหมดเลย ไหนๆก็วางแล้วก็วางให้ดูไปจัดๆไปเลยแบบนี้นะคะ อยู่ที่การชอบของแต่ละบุคคล อาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นสีเหลืองหรือจะเป็นสีส้มงวดนี้ สีเหลืองก็คือหลุดนะคะท่านผู้ชม สีส้มก็คือเดินต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ